เก็บถั่วฝักยาว อ่า นี่ แม่บอกถั่วฝักยาวน่ากินไหมจ๊ะ เวลาเก็บก็ให้หมุนหมุนแบบนี้นะ นี่ เยอะไหมจ๊ะ ถั่วฝักยาวนินการ ของน้องยา ช่องเกษตรพาเพลิน อันนี้เก็บไว้ ทำเมล็ดพันธุ์ พันธุ์นินการ อันนี้ก็จะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ ออกมาอีกเยอะ เห็นไหม เนี่ย ยังติดอีกเยอะ ติดฝักอีกเพียบ ให้กัน อุ้ยกรอบ น่ากินไหมจ๊ะ เนี่ย อย่างเงี้ยกรอบ ปลูกเองกินเอง กรอบอร่อยสุดๆ เนี่ย มีอีกหม่องนึง เดี๋ยวจะเก็บไว้ อันนี้ขยายพันธุ์ต่อนะ เดี๋ยวจะเก็บไปขยายพันธุ์ต่อ อุ้ย ลมแรง เหมือนฝนจะตก เนี่ย ถ่ายหน่อยสิ ถ่าย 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 ถ่ายก่อน อุ้ย มือเดียว อุ้ย อุ้ย เกือบหล่น อืม พามาเก็บถั่ว อุ้ย เอามา ได้น้ำหมัก ได้น้ำหมัก น้ำหมักช่วยไล่แมลง น้ำหมักเศษอาหาร อืม ทยอยออกให้เก็บเรื่อยๆ นี่ด้วย เก็บนี่ด้วยดีกว่า นี่ ไปละ